สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับไออีกแล้วนะคะ วันนี้ไอมี Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นะคะ ปีใหม่ๆ ปี สองพันยี่สิบ แบบนี้นะคะ ได้เป็นสีดำสำหรับท่านไหนที่กำลังหาโฉมปีนี้อยู่ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเลย รุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ พร้อมไฟ Daytime Daylight สวยๆ แบบนี้ กระจังหน้าจะตกแต่งด้วยวัสดุสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยวัสดุโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ ตัวงานสีรถนะคะเป็นสีดำนะคะ สเปคเดิมโรงงานนะคะอันนี้ใหม่ๆเนียบๆวิ่งๆแบบนี้เลย เดี๋ยวขัดสีใหม่ก่อนส่งมอบนะ รับรองได้เลยว่าสีวิ่งกว่านี้อีกค่ะ ล้อนะคะ เป็นล้ออลลอยสเปคเดิมโรงงานขนาดขอบล้ออยู่ที่ อาร์ สิบห้า ค่ะ ได้ลาย two-tone แบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะมีชายเขาเรียกว่าสเกิร์ตด้านข้างนะคะมานะคะ ไฟเลี้ยวแบบนี้มาให้นะคะ มือจับนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ จะเป็นเบาะหนังสเปคเดิมโรงงานนะคะ ตัวเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะสีดำตัดด้วยด้ายสีน้ำเงินสวยๆแบบนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แอร์ระบบดิจิตอลหน้าจอรองรับกล้องถอยหลัง Apple CarPlay Auto Android ได้ค่ะ มัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัย คันนี้มาอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสเปคเดิมโรงงานเหมือนกัน ตัวเบาะนะคะ สามารถพับแยก สี่สิบ หกสิบ ได้นะคะ เผื่อว่าไว้วางของได้ค่ะ ภายในตัวรถค่อนข้างกว้างขวางอยู่พอสมควรเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถเล็กๆ ประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วปีใหม่ๆนะ แนะนำเลยค่ะ คันนี้อีกหนึ่งคันเลย ไฟท้ายนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี แล้วนะรุ่นนี้ มีโลโก้ยาริสอยู่แบบนี้นะคะ ท้ายรถนะคะ ก็จะมีถาดท้ายมาให้นะคะ แล้วก็ชุดเติมลมยางเพิ่มเติมให้นะคะ มีสเกิร์ตมารอบคัน ช่วงล่างใหม่ๆแบบนี้ไม่มีขึ้นสนิมนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะ ที่ต้องการจัดไฟแนนซ์หรือว่าต้องการจัดสดสามารถโทรหาไอได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ รับประกันรถสวยตรงปกทุกคันอย่างแน่นอนค่ะ